เอลิท เอลิท ซอกตัวดะบอ มาละ โอ้ยเกือบออกจากห้องน้ำบ่ได้นะมึงเนาะ มันก็หูจักเฮ็ดแท้แม่ ออกมาเลยออกมาเลยคันเปิดบ่ได้เฮ็ดจังใด หน้าต่างก็ล็อกหน้าต่างมาม่าก็ล็อกไว้นั่นเห็นบ่ มัน บ้าเฮ็ดจังใดมันเข้ามาแล้วมันก็มาล็อกนี่เองเลยนี่เฮ็ดจังใดล่ะ เนี่ยเบิ่งความฉลาดมันดู โอ้ย พอเลยพอเลยพุ่นเห็นบ่หมุนแล้วเพิ่นก็จับอันนี้ ฮะ ออกไปเด้บัดนี้เอ้า เว้ยมันย่ำสิออกไปเด้เฮ็ดแนวใด มันย่ำจะออกไปเดี๋ยวปั๊บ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 ก็บ่ได้แล้ว แต่ลองเคยออกให้มาม่าเบิ่งดู โนอะไรไป มาสอบทีโดไป เฮ็ดแนวใดออกไปนะ หมุนหมุนอีกข้างหนึ่ง มาละ โอ้ยมันหูจักเฮ็ดตัวละนี่ออกมาบัดนี้ฮุบละมาม่าก็ตกใจ เฮ้ย มันละหูจักเฮ็ดเป็น ออกมาบัดนี้ ถอยออกมาก่อน โอ้ตายตายตาย ไปบัดนี้ ออกไปค่ะคุณหญิงโอ้ย